เฮ้ยดูเสร็จแล้ว เฮ้ย พี่โสภา แล้วทีนี้ดูเสร็จแล้ว มาจั่วบ่าเนี่ย
ไม่รู้เคบัว ไม่ใช่ฟักทอง ฟักเขียว ไป
โอ้มดแดง
มดแดงมีไหน ไร่ข้าวโพด
ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดนู่นอะ
กะตื้อฉีค่ะ กะตื้อค่ะนะ เอ้ย
เดี๋ยวพักมาจ้ะ พี่จะมาอุดรัง ฟักเขียว ฟักทอง
ฟักเขียว ฟักทอง
แต่มาโดนรถฟักทอง มาปะอ่อนรถฟักทอง แล้วก็พักกินมาเลย
ဖုဖုဖံဖံမၤတၢ်လီၢ်န့ၣ်, ဖုဖုဖံဖံမၤတၢ်လီၢ်န့ၣ်, လီၢ်ဆံးခီန့ၣ် ကူကးဘု ถึงแล้ว ใกล้ถึงนาแล้ว อายายกันแล้ว
<laughs>
อ้าว ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้มาช่วยพี่ชายมัดข้าวนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะเอา ฮะ ก่อนที่เราจะเอาไม้ไผ่ไปมัดข้าว เราต้องไปแช่น้ำให้มันเหนียวก่อนนะคะ เอาไปแช่น้ำก่อนค่ะ โอ๊ย น่าจะได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปมัดข้าวกัน ดอกไม้สวยจังเลย นี่คือพี่สะใภ้กับหลานค่ะ ช่วยกันสองคน อันนี้ดอกไม้นี่ก็สวย ดอกสีม่วง เดี๋ยวเราจะเริ่มมัดข้าวค่ะทุกคน เดินกลับบ้านท่ามกลางสายฝน เปียกหมดแล้ว ทุกคนเปียกหมดแล้ว คนกำลังเดินกลับบ้านกัน
ใช่
กำลังเดินกลับบ้านกันค่ะ เดินกลับท่ามกลางสายฝน